อลิส สวัสดีค่ะ จ้าสวยเร็วอลิสจ้าสวยนะลูก ไม่ได้ค่ะ น้ำป๊าป๊า สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ มาหอนงานกันแล้วเด้อค่ะ ตั้งอยู่ค่ะโรงเรียนค่ะโรงเรียนโพธิ์ศรีสุวรรณว่าไงคะลูก ป๊าป๊าไปดูงานอยู่ลูก ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือตั้งลำโพงของเรานะคะสอง ฝั่งเนาะเราจะตั้งฝั่งนี้แล้วค่ะ ด้วยสถานที่นำเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศก็ลมแห้งอยู่นะคะ ดึกๆน่าสิแห้งตอนนี้ก็เริ่มลมๆแน่ค่ะก็ พ่อๆแม่ๆมาก็ อย่าลืมตุ่งผ้าห่มมาด้วยค่ะอลิสอลิสเดี๋ยวมาล้มทับลูก ตอนนี้น้องอิงก็ยังบ่มานะคะ พาอลิสกินข้าวถ่าค่ะ ใครจะไปรับพี่ยกมือขึ้น นี่ แต่ต้องกินข้าวให้เสร็จนะคะ พี่อิงมายัง อุ้ยใจ หนู อย่าไปทางโน้นโอ้ยลูกแม่ มันล้มลูก ปัดออกปัดกางเกงด้วยปัดตูดดิ ปัดตูดหน่อยอ๋อตูดเปื้อน ไม่ลูกไม่ลูกน้ำประปาลูก เดี๋ยวหนูไม่สบายค่ะหนูกินไม่ได้น้ำอัดลมอ่ะ ไม่เอาไม่เอา
น้ำ
น้ำหนูอยู่นี่น้ำอุ่นอ่ะ อันนี้น้ำแม่ค่ะเคี้ยวเร็ว ใช่ ใช่ ขออภัยค่ะ ฮะ หัวเราะแม่เหรอ หัวเราะแม่ทำไมลูก อ๋อคือห้องดังเนี่ย น้อง ป๊าป๊าไหนป๊าป๊าอยู่ไหนเนี่ย ป๊าป๊าอยู่ไหน เผื่อทุกคนเนี่ยว่าอลิสบ่นอนนะคะอลิสนอนเนี่ยค่ะคือเกือบเช็คเช้า แล้ว กลับไปขึ้นรถค่ะไปขึ้นรถแล้วก็ไปนอน ตื่นเที่ยงคืน แล้วแต่มื้อค่ะลางมื้อก็ตื่นเร็วตื่นช้าค่ะ แต่พาเพิ่นลงมา อุ้ยตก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  อลิสเป็นเด็กน้อยนอนเช้าค่ะตอนนี้ติดเวลาเป็นเวลาผู้ใหญ่ไปเลยค่ะก็นอน ตี 4 ตี 5นี่ค่ะ ประมาณนี้เพิ่นก็สิหลับ จนฮอด บ่าย 3 4 โมงพู้นล่ะค่ะ ก็อาบน้ำแต่งตัวออกมางานกัน ม่วนถ้าได้แล่นเล่นนะคะ บ่มีเมื่อย ขาลูก แม่ถ่ายค่ะ เคี้ยวหมดยัง อ่ะดิ ว้าว หมดแล้ว มาเอาข้าวเร็ว มาเอาข้าวเร็ว กินข้าวกับ ไก่ย่างค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินข้าว ขา ไม่เอา ไม่เอา น้ำนี่มันเย็นลูก เดี๋ยวไม่สบาย ขา เออ ใช่ค่ะ น้ำแม่ น้ำแม่ อู้ เก่งมาก นี่ค่ะ มันดึงอะไรออกมา กิ๊บเหรอ นะคะ มันนี้กับนี่ห้องน้ำ รถห้องน้ำมานำค่ะ ว่าไงลูก ระวังตก ระวังตก ถอยมาแล้ว บอบอ บอบอ บอบอ
แล้ว
อลิสระวังตกใจนะลูก สวัสดีพี่โยยัง
แป้งอะไรคะ
สวัสดีพี่โยยัง
แป้งใครน่ะ
ฮะ
แป้งพี่ตุ่นหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่มีแป้ง
สวัสดีหรือยังสวัสดีก่อน
งอเนี่ย เรียกหาตั้งแต่พี่เบนซ์มาแล้ว
อลิสเบบี้
เนาะเนาะอยู่เนี่ย นี่ไงมาแล้วตัวจริงมาแล้วเนี่ย
อันนี้ตัวปลอมครับ
ตัวจริงมาแล้วดินี่ไงพี่ง้อมาแล้ว อ้าว นี่ไง
พี่อุ้มหน่อยครับ มารักกันหน่อย
นี่ไง พี่ง้อมาแล้วนี่ไง
ฮะ
เอามาเก็บ
เก็บขึ้นเก็บขึ้นเร็วๆมาพี่ง้อกอดหน่อยเร็ว
ฮะ เพิ่งมาถึง แป๊บเดียวเองนี่ไง
พี่ง้อหนาวมากเลย
ธรรมดานะ
มี
มาพี่ง้อกอดหน่อยเร็ว
อลิสกระเป๋าโดเรมอน ห่วยมาหน่อย
คืออะไรครับอาลี
กิฟแม่
มาพี่ง้อกอดหน่อย
โอ้ยแบบบ่ไหวอีหลี
มาเร็วเร็วเร็วมากอดหน่อย มากอดหน่อย
แม่แม่นค่ะแม่
โอ้ ป้าอยู่ไหนไปหาป้าไหม ไปหาป้าไหม
ตอนนี้ก็
นี่ขับรถไปหาป้านี่ไปลูกขับรถไปหาป้าไปไหม
ดีอยู่ค่ะแม่
ป้าอยู่ไหน
เรียกพี่ใหม่พี่ชื่ออะไร พี่อะไร <laughs> งอ ฮัลโหลงอ
เอินในเต็มปากแล้ว
อืม อืม
หนาวไหมอลิสหนาวไหม
โอ้ยเขาแม่เย็นเลย
อลิสหนาวไหมครับ จีจ้าไหมนะ เงาะ
จริงเหรอ
เอาเรียกง้อใหม่สิ
จะต้องเปลี่ยน
ใครเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
อันนี้ใคร
โ
รอ
<laughs> โย
ย
ไหม รอไหม
รอรอแบบ
ตบมือให้พร้อม
อุ้ยปมมือ
อืม
ตบมือให้พร้อม
ครับผม
เขาเศร้ากันเนี่ยนะ
เขาเป็นอะไรกันอลิสอลิสอลิสเขาเป็นอะไรกันรีบรีบรีบไปดูสิ
เขาจะ <laughs> หนูก็ชอบอยากรู้อยากเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
ตะโกนไปถามนี่เป็นอะไรกัน
<laughs> ไก่ย่างค่ะอะไรเงี้ย
อุ้มหน่อย มาโอก่อน
เอ้ยหลานน้อยมาแล้วเต้นี่
มาแล้วค่ะ
เฮ้
มาโอกันสวัสดีจ้ากัน
ย เอ้
อืม
รอ
ยหลานน้อยมาเลยเว้ย
ดูจ้ากันจ้าสวยๆกัน
ป๋ามาได้ขายของเลย
สวัสดีค่ะ
จ้าสวยๆกัน
มาเบิ่งเขาผมว่าน้องซ้ายมันเอาลง
อ๋อค่ะ
น้องซ้ายกับน้อง
รีบไปหาป้าปะ
สะใภ้
อืม
เอาลง
รีบไปหาป้าปะ
อันนี้กินข้าวอยู่ค่ะ
บอกแม่บ๊ายบายบ๊ายบายแม่
หนูกินข้าวอยู่
หนูกินข้าวอยู่นะลูก
อิ่มแล้ว บอกไป
ยังไม่อิ่ม
หนูต้องรีบมากิน
บอกไปอิ่มแล้ว
หนูต้องรีบมากินให้หมดก่อนเร็วๆ
บ๊ายบาย
เออ บ๊ายบายพี่บิวเดี๋ยวไปเต้นกับพี่ใหม่
ไปเต้นกับพี่บิวไหม
อืม
ไปไหม
เมื่อคืนไง
พี่ ตีเต้นแบบแรงเนาะ
ไม่เอาเขาเหนื่อย
น้องบิว
ไปหาป้าปะ หาไหม
ป้าทำงาน
พี่อิงมาแล้วพี่อิงมาแล้วไปเราไปหาพี่อิงดีกว่า
มาแล้วเหรอ
ยัง
ทำไมโกหกพี่ ไปค่ะเดี๋ยว
นางกินเขาอยู่งอบอกว่ารถตู้มาแล้วพี่เบนเปล่าลูก
อืม วันนั้นนาลีกินข้าวได้5 คำอีก5 คำค่อยกลับมาแล้วลูก <laughs> ไปรอพี่ก่อน
และอิงอยู่ไหน
ลูก ลูกกับไปนำ
พี่อิงอยู่ไหนคะ
อิงไปนะคุณ
อีหลี
ไปค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าไปทำน้องอุ๋งอิงกันค่ะ
ไปกินข้าวที่อื่นก่อนไป กินข้าวก่อนนะ
ไปหาพี่อิงไป
ขอบคุณค่ะ
อยู่